คันนี้เกิดจาก หม้อพักแห้ง กระปุกหม้อพักน้ำแห้งครับดูดดูดน้ำแห้งแล้วก็ไปดูดน้ำในหม้อน้ำนะ เราก็ต้องไล่นะเพราะว่าฟองอากาศเข้าไปในระบบเราต้องติดเครื่องไว้ อันนี้ครับฟองอากาศจะขึ้นติดเครื่องไว้นะครับติดเครื่องเร่งไว้ สองพัน รอบ ถ้าอยู่กันสองคนก็ให้ให้เพื่อนหรือให้ใครเร่งไว้ เร่งไว้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หรือ สองพัน รอบประมาณนี้ พันห้า พันแปด เนี่ยประมาณนี้ครับเร่งไว้นะไล่ไล่ ถ้าไม่มีก็หาไม้ค้ำไว้ ถ้าไม่มีใครช่วยเหยียบก็เอาไม้ค้ำมาเร่งประมาณ พันแปดร้อย รอบครับ เปิดแอร์ได้นะครับ ไอสตาร์ทแล้วแอร์ไม่เปิดความเย็นไม่เปิดแอร์เสียหายได้นะครับเพราะว่าสายเครื่องยนต์ติดสายพานมันไปกระชาก แอร์นะครับ ไอ้พวก น้ำมันคอม ถ้ายี่ห้อไม่ยี่ห้อไม่ใช่ยี่ห้อของญี่ปุ่นแท้ก็แอร์ก็พังง่ายเลยนะครับ ติดเครื่องทุกครั้งแอร์ต้องติดนะครับนอกจากจะถอดสายพานแอร์ออกครับถึงจะไม่ต้องเปิดแอร์ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ไล่ไปเรื่อย ไล่จนกว่าจะไม่มีฟอง รถผมเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับไล่ทุกวันสามเดือนก็จะหมด พอเดือนที่สามฟองฟอดหมดเลยโหมัน มันอยู่ในระบบเครื่องนะครับ มันจะบุ๋งบุ๋งตลอดนะเพราะว่าน้ำมันแห้งไป มันดูดน้ำสำรองแล้วมันดูดน้ำในหม้อน้ำนี่ไปอากาศอากาศมันก็สำลักเข้าไปข้างในอากาศมันมุดเข้าไปในเครื่อง เราต้องไล่ไง ไล่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง ถ้าไม่หายเราก็ทำวันละนิดทำวันละครึ่งชั่วโมงชั่วโมง ถ้าเรามีเวลาเราก็ไล่ถ้าไม่มีเวลาเราก็ ถ้าไม่มีเวลาก็วันละนิดวันละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงสิบนาทีสิบห้านาที ผมเคยไล่รถผมนะเปลี่ยนปั๊มน้ำไปก็สามเดือนนะพอเดือนที่สามฟองฟอดเอี่ยมเลยโอ้โหไล่ฟองอากาศบางคันมันออกไม่หมดเลยไล่ยาก ก็ให้คนเร่งไว้ ให้ใครเร่งไว้ประมาณพันแปดร้อยรอบ หรือเราจะหาไม้นะ ไม้ยันเบาะไว้ครับ ยันคันเร่งยันเบาะไว้ น้ำไม่เต็มนี่ก็วิ่ง กำลังไม่มีเนี่ย วิ่งเหมือนกำลังตก นี่ก็ไม่น่าเชื่อไอ้ หม้อน้ำน้ำไม่เต็ม เอาน้ำดื่มนะครับน้ำดื่ม น้ำประปาไม่เอานะน้ำดื่มขวดใสก็ได้ น้ำน้ำกลั่นไม่ได้นะน้ำกลั่นก็ เป็นคลอรีนนะครับเอ้ย น้ำประปาไม่ได้นะครับเป็นเป็นคลอรีนแล้วก็เป็นเกิดตะไคร่ด้วยนะต้องน้ำเปล่าขวดใสนะครับ น้ำประปาไม่ได้น้ำกลั่นก็ไม่ได้นะน้ำกลั่นเป็นกรดอ่อนๆนะไปใช้ ใช้ไปนานก็กัดหม้อน้ำบริสุทธิ์เกิน